ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 20 เดือนตุลาคม พระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ 139 ข้อที่ 14 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ข้าพระองค์โมทนาพระคุณ พระองค์เพราะพระองค์ทรงกระทำให้ข้าพระองค์แปลกประหลาดอย่างน่ากลัว พระราชกิจของพระองค์อัศจรรย์ พระองค์ทรงทราบข้าพระองค์ดี และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในโคโลสีบทที่ 1 ข้อที่ 29 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เพื่อเหตุนี้เองข้าพระเจ้าจึงตรากตรำทำงานด้วยความอุตสาหะ เข้มแข็งด้วยพลังที่พระองค์ทรงดลใจข้าพระเจ้าอยู่ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน1 ยอห์นบทที่ 1 ข้อที่ 7 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า แต่ถ้าเราดำเนินอยู่ในความสว่างเหมือนอย่างพระองค์ทรงสถิตในความสว่าง เราก็ร่วมสามัคคีธรรมซึ่งกันและกัน และพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ พระบุตรของพระองค์ก็ชำระเราทั้งหลายให้ปราศจากบาปทั้งสิ้น อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เราคือพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ของเจ้า และเป็นผู้ซึ่งดำรงอยู่อย่างบริบูรณ์ เราได้สร้างและปั้นแต่งร่างกายมนุษย์ไว้อย่างน่าอัศจรรย์ แต่อายุไขและแรงโน้มถ่วงทำให้ร่างกายมนุษย์เสื่อมโทรมลง แม้แต่นักกีฬาที่เก่งกาจ และแข็งแรงที่สุดก็ไม่อาจรักษาร่างกายให้แข็งแกร่งได้ตลอดไป แต่ลูกเอ๋ย เจ้าจะพบชีวิตที่บริบูรณ์เป็นนิจได้ในเราแต่เพียงผู้เดียว จงอย่ากังวลถึงความอ่อนแอของร่างกายเจ้าเลย แทนที่จะทำเช่นนั้น จงมองว่าความอ่อนแอนี้เป็นสิ่งที่เปิดโอกาสให้เจ้าได้รับกำลังที่มาจากเรา เมื่อเจ้าเข้ามาหาเรา และรู้จักเรามากขึ้น เจ้าก็จะมีชีวิตที่ติดสนิทกับเรามากขึ้น แม้ร่างกายจะเสื่อมสภาพไป แต่จิตใจภายในของเจ้าจะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเมื่อวันเวลาผ่านไป ผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างสนิทสนมกับเราและมีจิตใจที่เปี่ยมด้วยเรี่ยวแรงและกำลังราวกับคนอ่อนเยาว์อยู่เสมอ ลูกเอ๋ย จงเป็นแสงสว่างให้แก่ผู้อื่น ในขณะที่เจ้าเดินอยู่ในความสว่างไปด้วยกันกับเรา อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
เรี่ยวแรงในพระองค์ ข้ามีกำลังเรี่ยวแรงในพระองค์ ข้ามีกำลัง เรี่ยวแรงในพระองค์